อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่ เนย์มาร์กองหน้าทีมชาติบราซิลออกมายืนยันหนักแน่น ว่าไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์นี้ มีข่าวลืออย่างกว้างขวางเกี่ยวกับอนาคตของเขาในถิ่นปาร์คเดอแปรง หลังนัสเซอร์อัลเคเลฟีประธานสโมสรไม่บอกปัดโอกาสที่เนย์มาร์จะย้ายออกไป การพูดคุยเรื่องที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกของเนย์มาร์เกิดขึ้นมากมายในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทั้งเชลซีและแมนซิตี้ต่างก็พัวพันกับดาวเตะวัย สามสิบ ปีในซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามเนย์มาร์ได้ระบุถึงความต้องการของตัวเองที่จะอยู่ค้าแข้งในกรุงปารีสต่อไปก่อนหน้าฤดูกาลใหม่จะมาถึง ผมต้องการอยู่ที่ PSG ผมไม่รู้เรื่องของสโมสร เพราะพวกเขาไม่เคยพูดอะไรกับผม ผมยังเหลือสัญญากับที่นี่อีกหลายปี ตอนนี้พวกเขาไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย มีความไม่แน่นอนเรื่องบทบาทของเนย์มาร์ในทีมปารีสหลังการมาของคริสตอฟ เกาติเย่นายใหญ่คนใหม่ที่เน้นความจริงจัง โดยอดีตนายใหญ่ของริวมักจะชอบเล่นแบบกองหน้าสองคน ทว่าการยืนกรานที่จะอยู่ในกรุงปารีสต่อไปของเนย์มาร์อาจบอกเป็นนัยๆว่าเขาได้รับการรับประกันลงสนามหลังผ่านฤดูกาลวุ่นวายในซีซั่นที่แล้ว คาร์ลอส กาเซมิโร่กองกลางตัวเก่งของเรอัลมาดริดเชียร์เนย์มาร์กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงให้ย้ายมาเล่นด้วยกันในถิ่นซานติอาโก บาร์นาเบวในช่วงซัมเมอร์นี้ มีการคาดเดาเรื่องอนาคตของซูเปอร์สตาร์วัย สามสิบ อย่างต่อเนื่อง ว่าจะถูกปารีสแซงต์แชร์แมงปล่อยตัวออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ หลังจากความล้มเหลวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อน ซึ่งเจ้าตัวเป็นหนึ่งในเป้าของแฟนบอลที่ถูกโห่ใส่ในเกมหลังจากนั้น ที่ผ่านมาเชลซีถูกมองว่าให้ความสนใจเนย์มาร์ก่อนจะได้ราฮีม สเตอร์ลิงมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งคาเซมิโร่อยากเห็นกองหน้าเพื่อร่วมชาติมาประสานงานกันที่เรอัลมาดริด เนย์มาร์สามารถเล่นให้กับสโมสรไหนก็ได้ในโลก ถ้า PSG ไม่ต้องการเขา เรอัลมาดริดต้องการเขา โอเคไหม คาเซมิโร่กล่าว อย่างไรก็ตาม มันน่าจะเป็นไปได้ยากที่เนย์มาร์จะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริด เพราะเจ้าตัวเคยเป็นนักเตะของบาร์เซโลนามาก่อน รวมถึงในแนวรุกก็มีดาวรุ่งร่วมชาติเดียวกันอย่างวินิซิอุส จูเนียร์และโรดริโก โกเอสอยู่แล้ว แรนเจอข่าวร้ายหลังมีรายงานว่าเอมมานูเอล อาคานยี่และเอวาน เอนดิก้าปฏิเสธย้ายมาร่วมทีมในหน้าร้อนนี้ แรนกำลังมองหากองหลังตัวใหม่หลังจากปล่อยตัวนายเยฟอาร์เกสไปให้กับเวสต์แฮม ซึ่งที่ผ่านมาสโมสรจากลีกเอิงเจรจาหลายรายแต่ยังไม่สำเร็จ โดยเฉพาะคิมมินแจเป้าหมายหลักกำลังจะเสร็จนาโปลี ล่าสุดฟุตแมร์กาโต้รายงานว่าแรนเจอข่าวร้ายเพิ่มเติมหลังจากอาคานยี่ ปฏิเสธข้อเสนอในการย้ายไปเล่นในถิ่นโรอาโซนปาร์ค แม้ว่ากองหลังสวิตเซอร์แลนด์มีแนวโน้มจะย้ายออกจากดอร์ทมุนด์ในหน้าร้อนนี้และมีสัญญาเหลือแค่ปีเดียวเท่านั้น นอกจากนี้เอนดิก้าแนวรับของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยังไม่สนใจจะย้ายมาร่วมทีมแรนเช่นกัน นอกจากนั้นอินทรีแดงดำก็หวังจะเก็บนักเตะไว้ใช้งานต่อในอนาคตอีกด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแนวโน้มเข้าหาเดนเซลดุมฟรีหากว่าอารอนวานบิซาก้าย้ายทีมในหน้าร้อนนี้ รายงานจากกาซาต้าเดลสปอร์ตเผยอินเตอร์มิลานไม่ปิดโอกาสปล่อยแบ็คขวาทีมชาติฮอลแลนด์ออกจากทีมในตลาดรอบนี้โดยสื่อระบุงูใหญ่ตั้งราคาเอาไว้ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร แม้จะเพิ่งย้ายมาเมื่อหน้าร้อนปีที่แล้วแต่ในรายงานของสื่ออิตาลีเชื่อว่าอินเตอร์มิลานพร้อมปล่อยดุมฟรีออกไปหากได้ราคาตามที่ต้องการ เพราะสโมสรต้องการหาเงินทุนมาปรับสมดุลภายในทีม โดยก่อนหน้านี้ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีเคยมีข่าวกับสิงห์บลูเชลซี กระนั้นล่าสุด กาเซต้าเดลสปอร์ตสื่อดังอิตาลีเชื่อว่าปีศาจแดงพร้อมเข้ามาเจรจาหากทีมต้องเสียอารอนวานบิซาก้าออกไป สถานการณ์ดังกล่าวถือว่าเปลี่ยนแปลงไปโดยก่อนหน้านี้อินเตอร์มิลานเจรจาขายมิลานสกรินยาให้กับแปแชร์แต่หลังจากสโมสรภาพเบรแมร์ซึ่งย้ายไปยูเวนตุส ทำให้งูใหญ่อินเตอร์มิลานเก็บแนวรับสโลวาเกียไว้ใช้งานต่อ แต่กระนั้นกลับเป็นดุมฟี่ที่ถูกสื่อมองว่าอินเตอร์มิลานกำลังมองหาทางปล่อยตัวออกจากทีมในหน้าร้อนนี้แทน ซึ่งทีมดังจากอิตาลีรายนี้หวังว่าจะมีทีมที่สนใจเข้ามาติดต่อ